ไม่ผ่านจ้ะ อาทิตย์หน้ามาสอบซ่อม ถ้าไม่ผ่านอีกนะ ก็ซ้ำชั้นจ้ะ เชิญที่ถัดไปจ้ะ
สอบเต้นไม่ผ่านได้ไงวะ เต้นถึงจะสวยอะ
สวยบ้าสวยบออะไรมึงอะเต้นคนละทิศคนละทางกับเพื่อนเลย
พูดอย่างนี้ได้ไงวะ
เอ้าก็มึงเต้นผิด
เฮ้ย แจ็คกี้ โทมัส อุดกู หรือว่าเราควรหาคนมาสอนวะ
นี่มึงพูดชื่อใครเนี่ย
อินไงแบบเหมือนบอยแบนด์เงี้ย
แล้วใครจะมาสอนเราอะ
ไอศครีม Nestlé La Frutta Yogurt Grape เนื้อไอศครีมโยเกิร์ตนำเข้าจากฝรั่งเศส ที่แทรกด้วยน้ำองุ่นแท้ ตัว coating ทำจากน้ำองุ่นแท้ Real Grape Juice High Vitamin C หอมกลิ่นองุ่น เนื้อนุ่มหนึบไม่เคยสัมผัสมาก่อน ให้ความรู้สึกละลายในปาก อร่อยมาก
คนนี้แหละ ที่จะสอนเต้นอะ
Bonjour, vous êtes ici pour le club de danse?
เขาเรียกมึง เออเขาเรียกมึงไงไอ้ดิ นี่
มาดามรู้ได้ไงครับ นั่นชื่อเก่าผมเอง ผมบุญชู แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อแล้วครับ ผมบอลเล่เบซ้าย เอ้ย ยินดีที่ได้รู้จักครับ มือเย็นนะครับเนี่ย ไปจ่อแอร์มาหรอครับ ฮันแน่ ใช้น้ำหอมกลิ่นองุ่นซะด้วย นี่ผมก็ละทัวแย่สิครับ
โอ้ย ถอยมา โอ้โหไม่รู้เรื่องก็ยังจะพูดอีก
เฮ้ยเพื่อนกันมันเซ
บองชู คือสวัสดีภาษาฝรั่งเศส ไม่ใช่บุญชู
ไม่รู้
โถ่เอ้ย
ดู
โอ้ยดูด้วย
เฮ้ยแชมปิยองฮอกกระดองเบอร์บิยองเซ่
Tu parles français? Ah, c'est bien. Vous êtes ici pour le club de danse, oui? Oui, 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 je sais, je sais. Parler français, c'est très bien. C'est bien, oui?
สวัสดียาวิสสวัสดียาวิส
เรื่องมันเศร้าเหรอวะ
กูฟังไม่รู้เรื่อง
<coughs> ลืมแนะนำตัว เราชื่ออลิน กราฟีมาครองเจโบนะบอร์โดเรียกสั้นๆว่าลินก็ได้ พอดีเราพูดภาษาไทยได้นิดหน่อย
แล้วฝรั่งเศสล่ะ
ไม่ได้เลย หยอกหยอกหยอก
เฮ้ย อันนี้ตลกดีนะ ลินช่วย สอนพวกเราเต้นหน่อยได้ไหมอะคือเราอยากเต้นให้เก่ง เราไม่อยากสอบตกอีกแล้วอะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผม
คือเราไม่อยากซ้ำชั้นนะฮะ เดี๋ยวเสียชื่อแก๊งของเราหมดอะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
นะครับนะครับนะครับ please
โอเค ได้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 งั้นเราเริ่มกันเลย
ค่อยง่ายนะ
โอ้ย
อะไรอ่ะ
นี่น่ะโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไงอ่ะ
เฮ้ย นี่หยุด ถ้าพวกนายจะไม่ตั้งใจเรียนกันนะ ก็ออกไปเลยไป เสียเวลาทุกคนที่เขาตั้งใจกันนะ Je ne comprends pas. Vous êtes affreux. C'est tout. J'arrête.
พูดอะไรเขาวะ
พูดอะไร
ฟังไม่รู้สักคำ
เอ้าดื้อไม่ไปกันอีก ได้ งั้นฉันไปเอง นี่พวกนาย
ลิน
เอาไอศครีม Nestlé La Frutta Yogurt Grape ไปกินกันสิ จะได้สดชื่นมีแรงเต้นกัน
ว้าว หอมกลิ่นองุ่นไอศครีมโยเกิร์ตนำเข้าจากฝรั่งเศสแทรกตัวด้วยน้ำองุ่นแท้
ตัว coating นุ่มหนึบแบบไม่เคยสัมผัสมาก่อน
เพราะทำมาจากน้ำองุ่นแท้ Real Grape Juice High Vitamin C นุ่มละลายในปาก
นุ่มจริง ยังกับได้นอนกินไอศครีม บนตักนุ่มๆของสาวฝรั่งเศส
ใช่ แต่ตักกูนะ ไม่ใช่สาวฝรั่งเศส
ไอ้บอลฮะมึงมาตอนไหนเนี่ย
เอ้าตั้งนานแล้ว
แล้วสาวฝรั่งเศสอยู่ไหน
นู่น
สดใสแบบนี้แหละ เต้นยังไงก็ออกมาดี เหมือนตอนกินไอศครีม Nestlé La Frutta Yogurt Grape ไง พรุ่งนี้อย่าลืมมาซ้อมกันนะ
เฮ้ย เฮ้ย
พรุ่งนี้
ทุกคนพร้อมนะ งั้นลุยกันเลย
เยี่ยมมาก สดชื่นไหลที่ติ เอาไปเลย10 10 10ผ่านค่ะ เดี๋ยวพวกเธอดีใจอะไรกันจ๊ะ ฉันไม่ได้คะแนนพวกเธอจ้ะ ฉันให้คะแนนไอศครีมเนสเล่ลาฟต้าโยเกิร์ต grape นี่ครูงุ่นครูปีอา ไอศครีมเนสเล่เนี่ย ดีมากเลยนะ Good Aroma of Grape และที่สำคัญนะโยเกิร์ตก็ from France แถมยังสอดไส้ แล้วก็เคลือบด้วยน้ำองุ่นแท้ๆ real grape juice high vitamin C อร่อยมาก
จริงค่ะครูจุ๋ม และนี่เลยที่สำคัญไอศครีม Nestlé La Frutta Yogurt Grape ยังมีโลโก้ Healthier Choice เครื่องหมายทางเลือกสุขภาพด้วยนะ ทานได้อร่อยดี
งานฉันจะขอตัวไปซื้อตุนที่เซเว่นหน่อยนะ ฉันจะเหมาให้หมด shelf เลย
นี่ คนครูจุมจิม สั่งอัพ7 Delivery ก็ได้ ง่ายดีนะครับ ผมคนสั่งเหมือนกัน อร่อยหมกมอก
ใช่
ไอศครีมเนสเล่ลาฟุตต้าโยเกิร์ตเกรปอร่อยมาก